Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภประจำเดือนมีนาคมในเรื่องของความรักว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะอาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีพฤษภด้วยนะคะ ในส่วนแรกนี้ขอเปิดไพ่ในอดีตก่อนก็แล้วกันนะ ไพ่ใบแรก10ถ้วย Judgment 2ถ้วย7ไม้และก็ต่อมาด้วย5เหรียญนั่นเองนะคะมาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลย ในช่วงอดีตของชาวราศีพฤษภนั้นไพ่10ถ้วยบอกให้รู้ว่าสำหรับใครที่มีครอบครัวแต่งงานกันแล้วมีลูกด้วยกันแล้วค่อนข้างที่จะมีเวลาให้กับครอบครัวมีเวลาให้กับลูกนะคะหรืออยากจะมีเวลาให้กับครอบครัวให้ได้มากที่สุดคุณให้ความสำคัญกับครอบครัวมากนะในช่วงอดีตที่ผ่านมาสำหรับใครที่แต่งงานมีลูกด้วยกันแล้วนั่นเองและในช่วงอดีตที่ผ่านมาหลายคนเลยที่มีการแบบร้องไห้นะ รู้สึกว่าเจ็บใจกับรักที่แบบ อาจจะไปรักกับคนที่มีเจ้าของหรือไปรักกับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะเพิ่งจะมารู้ทีหลังว่าเขานั้นมีครอบครัวมีเจ้าของแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะก็ทำให้คุณนั้นเจ็บช้ำน้ำใจได้ไม่น้อยหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มีครอบครัวแล้วก็ได้แล้วก็อาจจะมาเจอกันภายหลังแล้วก็ความรักนะคะมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาเป็นไพ่ Judgment ไพ่ใบนี้สำหรับใครที่อยู่ด้วยกันก่อนแต่งก็มีหลายคน ชาวราศีพฤษภนะที่ ทดลองอยู่ด้วยกันนะคะอาจจะ อยากรู้นิสัยใจคอวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนั้นเข้ากันได้ไหมนะก็มีการอยู่ด้วยกันก่อนแต่งและสำหรับใครที่คุยกันทุกวันคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะแต่ยังไม่รู้ว่าเราสองคนนั้นสถานะความสัมพันธ์เป็นอะไรกัน แบบนี้ เป็นคำถามที่พบบ่อยมากสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงอดีตที่ผ่านมาแล้วก็มีการพูดคุยถามกันตลอดว่าตกลงเราเป็นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยฝ่ายหนึ่งก็ยังคงหาคำตอบไม่ได้ฝ่ายหนึ่งก็พยายามที่จะถามพยายามที่จะจี้ถาม นะก็มีการตกลงหรือมีการพูดคุย การเกิดขึ้นบางทีก็อาจจะ เลิกกันเพราะว่าสถานะ ที่ให้ไปอาจจะไม่ตรงกันไม่ตรงใจไม่ตรงความรู้สึกก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ต่อมาเป็นไพ่สองถ้วยถึงแม้จะเป็นไพ่ในอดีตของชาวราศีพฤษภไปแล้วก็ตามอาจารย์ก็ยังรู้สึกว่าคุณได้เจอกับคนที่ รู้ใจคนที่ไลฟ์สไตล์นิสัย นะคะหลายๆอย่างที่เหมือนกันอาจารย์ขอเรียกกรณีว่า ศีลเสมอกันก็แล้วกัน อะไรก็ตามที่เราเข้ากันได้หรือศีลเสมอกันเราจะคบเราจะอยู่กับคนคนนี้ได้นาน นะคะบางคนอาจจะได้เจอแล้วนะสำหรับไพ่ใบนี้สองถ้วยนั่นเองเป็นความรักที่บริสุทธิ์เป็นความรักที่ ช่วยเหลืออุ้มชูเป็นคู่บุญคู่บารมีกันบางคนเนี่ยได้แต่งงานเข้าสู่ประตูวิวาห์กันไปแล้วก็หลายคู่ในช่วงอดีตที่ผ่านมาด้วย ต่อมาเป็นไพ่เจ็ดไม้ไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่ามันต้องใช้ความอดทน มันต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ทำไมความรักมันต้องใช้ความพยายามอะไรมากมายขนาดนี้ด้วยนะคะจากที่อาจารย์เห็นจากตัวไพ่ใบนี้รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามอดทนพยายามแก้ไข นะอยู่ฝ่ายเดียว นะ มันรู้สึกแบบ ไม่แฟร์ยังไงก็ไม่รู้นะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะและฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์รู้สึกไม่ปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเคยนอกใจ เขาเคยทำให้คุณเสียใจมาก่อนคุณจึงไม่สามารถที่จะไว้ใจเขาได้ 100% เหมือนเดิมหรือเปล่า ต่อมาไพ่5เหรียญนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ในใบสุดท้ายในช่วงอดีตของชาวราศีพฤษภที่บอกให้รู้ว่าคุณช่วยเหลือคุณไม่ว่าจะช่วยเหลือเพื่อนญาติพี่น้องช่วยเหลือแฟนช่วยเหลือไว้เยอะแยะมากมายแต่ทำบุญกับคนไม่ขึ้น เวลาที่คุณเดือดร้อนลำบาก แทบที่จะหาใครมาช่วยไม่ได้เลยนะคะทำดีเราต้องทำดีให้ถูกคนด้วยคำนี้มันจริงจริงๆนะคะและก็เป็นช่วงที่ในอดีตนั้นชาวราศีพฤษภนั้นค่อนข้างที่จะใช้เงินค่อนข้างฟุ่มเฟือยหรือไม่อยากจะใช้ฟุ่มเฟือยหรอกแต่ว่ามันจำเป็นจะต้องเอาเงินเก็บ ออกมาใช้ออกมาจุนเจือในครอบครัวออกมาประคับประคองธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่นะคะในช่วงอดีตของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะ ในเรื่องความรักเหมือนตัวเองถูกทอดทิ้งเหมือนตัวเองไม่ถูกใส่ใจจากคนที่คุณรักคุณจะรู้สึกแบบนี้ในช่วงอดีตที่ผ่านมาด้วยนั่นเองนะคะโอเคในอดีตของชาวราศีพฤษภคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำ ธาตุไฟและก็ธาตุดินด้วยนะ ในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรก Wheel of Fortune 5 ดาบ อัศวินถือถ้วย 2 ดาบและต่อมาด้วย Eight of Cups นั่นเองนะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกก็คือ Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าในอดีตของชาวราศีพฤษภ หรือรวมไปถึงในปัจจุบันนี้ด้วยนะคะเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาคุณจะได้เจอกับคนที่แบบ เหมือนโชคชะตาแกล้งหรือว่าโชคชะตานำหนุนส่งให้คุณสองคนนั้นได้มาเจอกัน นะคะไม่ว่าจะดีหรือร้ายกับคนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงปัจจุบันนี้ก็ขอให้คุณทำใจยอมรับกับสิ่งที่คุณจะได้เจอเพราะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะว่าเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วของโชคชะตานี้นั่นเองนะคะและไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าใครก็ตามที่ทำกรรมไม่ดีหรือทำสิ่งไม่ดีกับคุณชาวราศีพฤษภคุณไม่ต้องไปแก้แค้นไม่ต้องไปแช่ง นะคะไม่ต้องไปอะไรให้ตัวเองบาปนะคะเพราะว่ากรรมกำลังจะทำงานของเขา นะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอขอให้คุณคิดแบบนี้ก็แล้วกันคุณแค่แต่งตัวสวยๆหล่อๆรอดูผลกรรมที่เขาจะได้รับแค่นั้นเองค่ะ เลิศนะ ต่อมาเป็นไพ่5ดาบ ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันจะเป็นฝ่ายที่ชอบประชดประชันน่ะ แนบแนมเก่งหรืออยากจะเอาชนะคู่ของตัวเองตลอดเวลานะคะความรักทำไมต้องอยากจะเอาชนะ คู่ของตัวเองอาจารย์คิดว่ามันเป็นความรักที่ ไม่ healthy นะไม่ toxic ก็แล้วกันนะคะแล้วรู้สึกว่า เวลาที่ตัวเองชนะหรืออยู่เหนือกว่าคนรักของตัวเองมีความสุขซะอย่างนั้นนะความรักแบบนี้ถ้าคุณเจอนะคนแบบนี้ ก็ขอให้คุณนั้นเริ่มที่จะทำใจได้เลยเพราะไม่ใช่รักแท้ไพ่ใบนี้นะ ต่อมา เป็นไพ่ Knight of Cup ไพ่ใบนี้สำหรับใครที่รอหรือว่าโสดมาได้สักพักหนึ่งว่าใครจะเข้ามาในชีวิตของคุณหรือใครจะเข้ามาจีบคุณนะมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าคนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณเขาจะค่อยๆเข้ามานะไม่ได้รีบเร่งไม่ได้อะไรมากมายเขาจะเป็นคนที่ดูสุภาพดูเป็นคนที่มีความรักความรู้สึกความหวังดีให้กับชาวราศีพฤษภอยู่เต็มเปี่ยมเลยเขาจะเป็นคนที่อาจจะมาจากต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่สองดาบ ไพ่ใบนี้เป็นรักแบบ เราสองสามคนนะอาจารย์ขอเรียกว่าเป็นรักสามเศร้าก็ยังได้เลยนะคะแต่ว่าคนที่อยู่ตรงกลางนั้นจะไม่เลือกใครทั้งนั้น ฉันจะปิดหูปิดตาคบทั้งสองคนในเวลาเดียวกันเหมือนคนที่จับปลาสองมือเหมือนคนที่มีโลกสองใบ และก็จะไม่ยอมรับไม่เลือกไม่อะไรทั้งนั้นฉันอยากจะมีคนสองคนนี้ไว้ในชีวิต จนกว่าว่าคนใดคนหนึ่งในนี้ จะรู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้วหรือเพิ่งจะมารู้ความจริงว่าเขานั้น มี โลกสองใบก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อมาเป็นไพ่ Eight of Cups ไพ่ใบนี้นะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีพฤษภ จะรู้สึกว่าเอ๊ะคุณเข้ามาเติมเต็มชีวิตของฉันคุณเข้ามาทำให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นคุณเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตฉันมีความโชคดี นะคะเหมือนขอบคุณกันและกันเหมือนคุณสองคนนั้นเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันก็ได้ไพ่ถ้วยคือความรู้สึกความรักครอบครัวเป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากๆนั่นเองนะคะและแฟนหรือว่าคนรักนั้นจะนำความโชคดีมาให้กับชาวราศีพฤษภด้วยในปัจจุบันนะ โดยเฉพาะคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโอเค ปัจจุบันชาวราศีพฤษภส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมนะคะธาตุน้ำซะเป็นส่วนใหญ่นะ ต่อมาจะขอดูอนาคตอันใกล้ของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมีนาคมนี้นั่นเองนะคะ ไพ่ใบแรก8ถ้วย The Fool 4เหรียญ The Emperor และต่อมาด้วย The Empress นะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าในช่วงเดือนมีนาคม ของชาวราศีพฤษภนั้น หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้น พยายามที่จะเดินหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะกลับมารักตัวเอง กลับมาโฟกัสตัวเอง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่เห็นคุณค่าของกันและกัน หรืออาจจะมองอีกฝ่ายหนึ่งเป็นของตายมาเป็นเวลานาน จนวันหนึ่งคนคนนั้นสามารถอยู่ด้วยตนเองได้ จึงเดินหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คนที่เดินจากมาในกรณีนี้ค่อนข้างที่จะเจ็บ นะ ค่อนข้างที่จะเสียใจกับความรักครั้งนี้ไม่น้อย จากมาทั้งๆที่ยังรักว่าอย่างนั้นเหอะนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Fool ไพ่ใบนี้บอกถึงการมีอิสระเสรีเจ้าสำราญ เป็นคนที่ชิลๆง่ายๆในชีวิต บางทีชอบผัดวันประกันพรุ่งในเรื่องของ การทำงานบ้าง ในการเรียนบ้าง ในการเป็นคนที่ชิลมากจนเกินไป จนบางทีอาจจะเป็นคนที่ช้ากว่าเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่เวลาที่คุณมีแฟน ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ไม่ชอบให้แฟนหรือคนรักนั้นมา บงการนะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ คุณจะไม่ชอบเลยนะคะ อยู่ภายใต้การควบคุมของแฟนหรือคนรักอะไรอย่างเงี้ย คุณชอบเป็นความแบบอิสระเสรีชิลๆอย่างเงี้ย ชอบผจญภัยนะคะ ต่อมา เป็นไพ่สี่เหรียญ ไพ่ใบนี้ชาวราศีพฤษภจะได้เจอกับคนที่ชอบกักความสัมพันธ์ นะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่ชอบกักความสัมพันธ์ แถมเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวง หรืออาจจะมีการคบกันมาระยะหนึ่งแล้วก็ห่างๆกัน แล้วแต่ว่าก็ยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตามไป รังควานตามไปเขาเรียกว่าหมาหวงก้างอยู่ ก็มีในกรณีนี้เช่นเดียวกันนะ เหมือนไม่ยอมเลิกละ แต่ก็ทั้งๆที่ตัวเองมีหลายคนอยู่ในสต็อกอยู่ในคอลเลกชันอยู่ก็มีนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Emperor ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีเมษ มีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน ผู้หญิงชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะมีเกณฑ์ว่าได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่ มีอายุมากกว่าตัวเองนะคะ แล้วไพ่ใบนี้ก็ ยังบอกให้รู้ว่า ผู้หญิงชาวราศีพฤษภจะมีเกณฑ์ที่จะคบหาดูใจกับผู้ชายที่เป็นชาวต่างชาติ 70% ได้เลยนะ แล้วผู้ชายคนนี้จะเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่ บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่อยากจะเป็นช้างเท้าหน้า หรือเป็นคนที่ควบคุมคุณบ้างในบางทีจู้จี้จุกจิกกับคุณบ้างอะไรเงี้ยนี่ก็คือบุคลิกของเขาคร่าวๆนั่นเองนะและต่อมา ถ้าส่วนน้อยที่ไม่ใช่ชาวต่างชาติล่ะอาจารย์เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้สูงว่าเขานั้นมียศมีตำแหน่งค่อนข้างดีอาจจะเป็นทหารตำรวจหรือคนในเครื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับจังหวัดประเทศไปเลยก็มีนะ และก็ ชาวราศีพฤษภผู้ชายนะคุณมักจะมีอำนาจหน้าที่วาสนาที่ดูน่ายำเกรง และเวลามีความรัก คุณชอบที่จะเป็นช้างเท้าหน้า แล้วก็ชอบที่จะควบคุมแฟน บางทีอาจจะออกกฎอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ปล่อยแบบ ให้มีสเปซซึ่งกันและกันสักเท่าไหร่นักบางทีอาจจะดูจริงจังมากจนเกินไป จนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกอึดอัดได้นั่นเองนะ ต่อมา The Empress ผู้หญิงชาวราศีพฤษภนะ มีเกณฑ์ว่าคุณนั้นจะได้ตกอยู่ในสถานะของภรรยาหลวง คุณอาจจะมารู้ว่าเอ๊ะสามีช่วงนี้ดูเปลี่ยนไปนะดูไม่เหมือนเดิมคุณอาจจะมารู้ว่า เขาคนนั้น นะไปมีภรรยาน้อยก็ได้นะ แล้วคุณนั้นตกอยู่ในสถานะของภรรยาหลวงหรือคนที่ เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายก็ได้เช่นเดียวกัน รวมไปถึงผู้หญิงชาวราศีพฤษภที่แต่งงานอยากจะมีลูกไว้สืบสกุลมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้นะคะในช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภานี้ด้วยนะคะ ต่อมานะก็เป็นผู้ชายชาวราศีพฤษภไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่ามีนาลีคอยอุปถัมภ์ผู้ชายชาวราศีพฤษภอยู่นะอาจจะมาในรูปแบบของภรรยาอาจจะมาในรูปแบบของแฟนอาจจะมาในรูปแบบของแม่ของผู้หญิงที่คุณเคารพนับถือก็ได้เช่นเดียวกันนะ คอยเป็น backup คอยสนับสนุนคุณอยู่นั่นเองนะโอเคชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมีนาคมนี้ส่วนมากคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำธาตุดินราศีเมษนั่นเองนะคะ โอเคเราจะขอดูสรุปไพ่นะ ให้กับชาว ราศีพฤษภก็แล้วกันนะคะ Queen of Swords 10 ดาบและต่อมาด้วย2ถ้วยนะถือว่าเป็นไพ่สรุปที่ ค่อนข้างที่จะเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะมาดูที่ไพ่ Queen of Swords ผู้หญิงชาวราศีพฤษภ ก็หมายความว่าในช่วงนี้คุณจะค่อนข้างที่จะเป็นผู้หญิงที่ เคร่งเครียดแล้วก็เป็นคนที่มีจุดยืนเป็นของตัวเองจริงจังนะคะในเรื่องการงานคุณก็จริงจังในเรื่องความรักคุณก็จริงจังแต่บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่เจ้าจี้เจ้าการ กับแฟนหรือว่าคนรักมากจนเกินไปหรือว่าตามติดเขาจนเกินไปหรือเปล่านะคะบางทีเผลอๆอาจจะไปติด GPS นะใส่รถนะของแฟนตามติดว่าวันนี้เขาไปไหนทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ระวังไว้ด้วยก็แล้วกันถ้าเขาจับได้ เขาอาจจะรู้สึกแบบโกรธมากหรือยังไงนะคะว่าคุณนั้นไม่ไว้ใจเขาก็ได้นะต่อมาผู้ชายชาวราศีพฤษภ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับผู้หญิงที่มีอำนาจหน้าที่การงานของเธอนั้นค่อนข้างสูงมากกว่าคุณบางทีหน้าที่การงานของเธอนั้นอาจจะข่มคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะเธอมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีอีโก้สูงนะสำหรับผู้หญิงคนนี้ด้วยนะ ต่อมาเป็นไพ่10ดาบ เป็นไพ่สรุปที่เป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะถ้าใครมาดูก่อนก็จะได้รู้ล่วงหน้าก็จะได้ไปปรับตัวใช้ในชีวิตประจำวันนะไพ่ใบนี้10ดาบเป็นไพ่ที่อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไป อย่ารักใครมากจนเกินไปนะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะโดนหักหลัง โดนที่จะโดนหักอกจากคนที่คุณรักได้ในกรณีนี้นั่นเองเจ็บหนักนะในกรณีนี้เจ็บมากเลยนะคะบางทีคุณอาจจะไว้ใจเขาแบบ 100% ฉันไม่ตามฉันไม่อะไร แต่คุณอาจจะมารู้ในภายหลังนะคะว่า โอ้มันเจ็บมากนะการที่รู้อะไรในภายหลังเนี่ย ต่อมานะคะเป็นไพ่2ถ้วย ชาวราศีพฤษภจะได้เจอกับคนที่นิสัย ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต นะคะหรือคนที่เรียกได้ว่าเป็นศีลเสมอกัน นะในกรณีนี้อาจารย์คิดว่าได้เจอกับคู่บุญคู่บารมีคู่ที่ส่งเสริมกัน ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ รวมไปถึงบางคนที่คบกันมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วมีโอกาสที่จะจูงมือเข้าสู่ประตูวิวาห์ด้วยกันก็ได้เช่นเดียวกันในช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาคมนี้อาจารย์ให้ไปเลย3เดือนนี้นะคะนะเพราะว่าความรักมันแฮปปี้สุขสมดีแล้วนะ โอเค ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ